หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 11 นะครับ การใช้ verb to do นั้นนะครับ มักจะนำมาใช้ในประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะครับนะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าแล้ว verb to do ก็จะทำหน้าที่เป็นกริยาแท้นะครับ เช่นประโยคว่า I do my homework ฉันทำการบ้านของฉัน do ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ในประโยคบอกเล่านะครับผม
นะครับหน้าที่ 11 นะครับ หนังสือ Enterprise นะครับม.5 หน้าที่ 11 ก็คือมารีวิว มาทบทวนนะครับนะบทที่ 1 จบแล้วนะครับ ก็คือมาทำแบบฝึกหัดกันนั่นเองนะครับนะ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 เป็นคำศัพท์นะครับ vocabulary แปลว่าคำศัพท์ให้ match the adjective นะครับ ให้จับคู่ คำคุณศัพท์นะครับ หมายเลข1ถึงหมายเลข6กับ with their definition กับความหมายของมัน นะครับ ข้อที่1ครับ confident นะครับ ซึ่งแปลว่าความมั่นอกมั่นใจ ความมั่นอกมั่นใจก็จะคู่กับข้อ B นะครับนะ นั่นก็คือ sure about your ability sure แปลว่ามีความมั่นใจนะครับ about แปลว่าเกี่ยวกับ your ability แปลว่าความสามารถของคุณ มีความมั่นอกมั่นใจกับความสามารถของคุณก็คือ confident นั่นเอง ก็ให้เอาพยัญชนะ B มาใส่หลังข้อ1นะครับ นี่คือการเฉลยของคุณครูอภินันท์แบบละเอียดแต่ ไม่เขียนให้นะครับนะต้องให้นักเรียนฟัง ข้อที่2นะครับ generous นะครับแปลว่าใจกว้าง ก็จะคู่กับข้อ D นะครับ นั่นก็คือ happy to give what you have to others แปลว่ามีความสุขนะครับในการให้สิ่งที่คุณมีแก่บุคคลอื่น ก็คือใจกว้างนั่นเองนะครับ generous นำเอาพยัญชนะ D มาใส่หลังเลข2ครับ D ข้อที่3นะครับผม cheerful แปลว่ายินดี ร่าเริง ก็จะเอาข้อ F นะครับมาตอบนั่นก็คือ always in a good mood แปลว่ามีอารมณ์ดีอยู่เสมออยู่ตลอดเวลา ก็เอาพยัญชนะ F มาใส่หลังเลข 3 ข้อที่ 4 ครับ sociable นะครับ แปลว่าเป็นคนเข้าสังคมได้เก่ง ก็จะเอาข้อ C มาตอบนะครับ นั่นคือ enjoying the company of others enjoying นะครับ แปลว่ามีความสนุกสนานกับ company แปลว่ากับหมู่คณะนะครับนะไม่ได้แปลว่าบริษัทนะครับ แปลว่าหมู่คณะ หมู่คณะ of other ก็คือหมู่คณะอื่นๆ ก็คือ sociable นะครับ เข้าสังคมได้เก่ง ต่อไปข้อ 5 นะครับ ข้อ 4 ก็เอาพยัญชนะ C นะครับ มาใส่หลังเลข 4 ข้อ 5 นะครับ lazy แปลว่าขี้เกียจครับ ก็จะมีความหมายตรงกันกับข้อ A นะครับ คือ not wanting to work hard คือไม่ต้องการที่จะทำงานหนักครับทำงานเบาๆ แบกนุ่นแบกสำลีนะครับ <laughs> พูดได้ตลกบ้างนะครับนะ ก็ใส่พยัญชนะ A ลงไป ข้อที่ 6 นะครับ funny นะครับ มีความสนุกสนานร่าเริงก็เหลือข้อเดียวแล้วก็คือข้อ E นะครับ able to make people laugh นั่นก็คือมีความสามารถในการทำให้ผู้อื่นหัวเราะ ก็คือเป็นคนสนุกสนาน เอาพยัญชนะ E มาใส่หลังเลข 6 ไปต่อข้อที่ 2 ครับผมนั่นก็คือ choose the correct item ให้เลือกนะครับ ตัวที่ถูกต้องก็คือมีสองคำคำว่า red coat กับคำว่า rain coat ประโยคก็คือว่า I put on my จุดจุดจุด because it was pouring down เราต้องแปลคำหลังก่อนนะครับนะ pouring down แปลว่าฝนตกอย่างแรง ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกเหมือนเทน้ำเทท่านะครับ เพราะ pouring แปลว่าเท ฝนตกเหมือนเทน้ำเทท่า ดังนั้นเราใส่ชุดอะไรครับฝนตก ต้องแปลให้ออกนะครับนะ ถ้าแปลไม่ออกก็จะทำไม่ได้ red coat นะครับก็คือเสื้อกั๊ก rain coat ก็คือเสื้อกันฝน ถ้าแปลออกก็ตอบถูกทันทีนะครับให้นักเรียนขีดเส้นใต้หรือวงกลมนะครับ rain coat ข้อที่สอง Jim put on weight and now his clothes don't จุดจุดจุด him เจมนั้น put on นะครับ put on weight แปลว่ามีน้ำหนักเกิน หรือว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับคำว่า put on weight และตอนนี้นั้นเสื้อผ้าของเขานั้นเมื่อมีน้ำหนักเพิ่มเสื้อผ้าเป็นอย่างไรครับ don't อะไรครับ don't fit นะครับนะคำว่า don't match เนี่ยไม่เข้ากันคำว่าไม่เข้ากันในที่นี้ เช่น คนนะครับผิวดำนะครับ ผิวดำปี๋นะครับ คนไทยนะครับนะสมมติแล้วก็มาใส่เสื้อขาวจั๊วอย่างเงี้ยเขาถือว่าใส่ไม่ match กัน แต่ถ้าไม่ฟิตเนี่ยนั่นก็คือว่าอ้วนนะครับ แล้วใส่กางเกงคับๆอยู่ หรือผอมนะครับ แต่ไปใส่กางเกงหลวมๆอันนี้เขาเรียกว่าไม่ฟิตคือไม่เข้ากันคำว่าฟิตในนี้ไม่ได้แปลว่าคับนะครับ ไม่ได้แปลว่าแน่นนะ แต่แปลว่าเข้ากันนะ don't fit ก็คือไม่เข้ากันก็ตอบ don't fit นะครับ เพราะเขาน้ำหนักเกิน แต่กางเกงยังเท่าเดิมนะครับ กางเกงไม่ใหญ่ตาม <laughs> ก็เลยใส่ไม่ได้นะครับ ก็คือไม่ฟิตไม่เข้ากันนะครับ ข้อที่สาม Do these trousers look nice with this นะครับ ระหว่างโบกับ polka neck jumper กางเกงขายาวเหล่านี้นะครับนะดูดีเหลือเกินกับนะใส่ร่วมกับอะไรกางเกงขายาว ใส่ร่วมกับโบนะครับที่ใช้ผูก ที่เสื้อผูกที่คอเสื้อนะครับนะหรือใช้กับ polka neck jumper ใช้กับเสื้อ jumper ที่เป็นคอโปโลนะครับ ดังนั้นก็ตอบกางเกงก็ต้องใช้คู่กับเสื้อ ที่เป็นคอโปโลสิครับนะไม่ใช่นุ่งกางเกงขายาวแล้วผูกโบเลยไม่ใส่เสื้อ อย่างนี้มันก็ดูตลกไปนะครับ เห็นภาพไหมครับนะ ก็เฉลย polo neck jumper นะครับ ข้อที่ 4 ครับ skinny กับ ankle skinny กับ ankle jeans นะครับ ankle jeans นะครับไม่มีนะครับนะ มีแต่ skinny jeans นั่นก็คือกางเกงขาเดฟหรือกางเกงขา รีบๆนะครับ ส่วน ankle นะครับแปลว่าข้อเท้า ดังนั้นตอบ skinny นะครับ skinny jean กางเกงขารีบๆนั้น are very fashionable at the moment นะครับ ในขณะหนึ่งนั้นเป็นที่นิยมกันเป็นอย่างมาก แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ข้อที่ 5 ครับ two suits don't นะครับ ระหว่าง go with กับ suit Michael อันนี้ก็คล้ายๆกับข้อ 2 นะครับนะ กางเกงขาสั้นนะครับคำว่า short เติม s เนี่ยกางเกงขาสั้น เข้ากันได้หรือไม่เหมาะกันกับไมเคิล ครับ ไม่สามารถเข้ากันได้หรือไม่เหมาะกันกับไมเคิล แปลว่าไม่เหมาะนะครับนะ don't suit นะครับ ไม่เหมาะกันเลยกับ ไมเคิลนะครับ เพราะไมเคิลนั้นอาจจะขาใหญ่เท้าใหญ่แล้วไปใส่กางเกงขาลีบๆอะไรประมาณนั้นก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้า go with ในที่นี้หมายถึงต้องเปรียบเทียบนะครับว่า ใส่กับเสื้อสีอะไรอะไรอย่างนี้นะครับนะถึงจะใช้คำว่า go with เช่นเสื้อสีชมพู กางเกงก็ประมาณ สีชมพูอะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไปนะครับนะแล้วแต่เทศกาล ดังนั้นข้อนี้ตอบสุดนะครับนะมันไม่เข้ากันนะครับนะกับไมเคิลเลย ข้อที่6ครับ The campsite is 10 kilometers away, so you need จุดจุด boots Campsite ก็คือสถานที่ตั้งของแคมป์นั้นนะครับ อยู่ไกลไปถึง 10 กิโลเมตร ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้อง ใช้ รองเท้าแบบไหนครับ รองเท้าที่ใช้สำหรับเดิน หรือรองเท้า evening รองเท้า evening boot ไม่มีนะครับนะ รองเท้าตอนเย็นไม่มีนะครับ มีแต่ walking boot นะครับ รองเท้าใช้สำหรับการเดิน ก็ตอบ walking นะครับ จบนะไปข้อ 3 ต่อ ข้อ 3เขาบอกว่า fill in นะครับ ให้เติมคำเหล่านี้ลงไปในแต่ละข้อนะครับ นั่นก็คือเติมคำว่า of ซึ่งแปลว่าของ เติมคำว่า up นะครับ แปลว่าที่สูงนะครับ เติมคำว่า after นะครับ แปลว่าตามหลัง เติมว่า for แปลว่าเพื่อ และเติมคำว่า to นะครับ to นี่แปลได้หลายอย่างนะครับ to นี่ให้ตอบ2ครั้ง ถ้านักเรียนเห็นชีตนะครับว่าข้อ 3 จะแตกต่างจากข้อ 1 ข้อ 2 นั่นก็คือคุณครูได้นำภาพของชีตมาจาก 2 แหล่งนะครับนะ ก็คือจากคู่มือครูแล้วก็จากหนังสือเรียนนะครับ ถ้าเป็นภาพแบบนี้จากหนังสือเรียน ดังนั้นนักเรียนอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมภาพไม่เหมือนในหนังสือเรียนนะครับสำหรับข้อที่ 2 นี้มาจากคู่มือครูนะครับนะ แต่ยังไงก็ตัวหนังสือหรือข้อความจะเหมือนกันนะครับ โอเคครับข้อที่ 3 นี้นะครับ Ann looks นะครับให้ตอบ after นะครับนะ ให้ตอบ after look เฉยๆนะครับ แปลว่าดู แต่ถ้า look after นะครับ แปลว่าดูแลเอาใจใส่หรือเลี้ยงดูนะครับนะ อันนี้เขาเรียกว่า phrasal verb นะครับ กริยาวลี ตอบ after นะครับนะแปลว่าเลี้ยงดู เลี้ยงดูใครครับ a 10 years old boy on weekdays นะครับ เลี้ยงเด็กอายุ 10 ขวบ เลี้ยงในวันไหนบ้างครับ ในวัน weekdays วัน weekday วันไหนครับนักเรียน วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เรียกว่าวัน weekend นะครับ He's very friendly นะครับ เขาเป็นคนเป็นกันเองเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นกันเองกับใครครับ กับเพื่อนร่วมงาน ดังนั้น friendly นะครับ ขอให้ใช้คำ preposition ว่า to นะครับนะ to to นะครับ to ตอบได้สองครั้งนะครับไหนตอบไปได้หนึ่งครั้งนะ เมื่อกี้ตอบคำว่า after นะครับ look after ข้อที่สามครับ Bob jealous นะครับ Bob นั้นนี่ย่อมาจาก is นะครับ เพราะ jealous เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ก็เลยใช้คู่กับ verb to be verb to be ไม่ต้องแปล jealous นะครับ แปลว่าอิจฉา jealous ใช้คู่กับ of นะครับนะ Bob นั้นอิจฉา อิจฉาใครครับ our new house อิจฉาที่เรามีบ้านหลังใหม่นะครับ ข้อ 4 ครับ What are you looking คุณกำลังดูมองหา คุณกำลังมองหานะครับนะ ก็คือ looking for นะครับ looking for แปลว่ามองหา What are you looking for เธอกำลังมองหาอะไร หากุญแจอยู่หรือเปล่านะครับเขาถามว่าอย่างนั้น ตรงนี้ใส่คำว่า for นะครับ for ข้อที่ 5 ครับ look เหลือตัวเดียวนะครับ look up นะครับนะ look up แปลว่าค้นคว้านะครับ ค้นหานะครับ ค้นหารายละเอียด look up the word นะครับ หาคำศัพท์ in your dictionary นะครับ ในพจนานุกรม แล้วก็เหลือข้อเดียวนะครับ ตอบสองครั้งก็คือคำว่า to นะครับ Don't be cruel to others นะครับ อย่าใจร้าย อย่าโหดร้ายต่อบุคคลอื่นนะครับนะ ก็ cruel to ไปต่อข้อที่ 4 ครับก็คือ put the verbs นะครับให้นำคำกริยานะครับที่อยู่ใน brackets ที่อยู่ในวงเล็บทำให้เป็น present simple กับทำเป็น present continuous ดังนั้นนักเรียนต้องจำสูตรนะครับของ present simple กับ present continuous ให้ได้นะครับ เดี๋ยวคุณครูไม่ได้เขียนให้นะครับ บอกกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ present simple ก็คือประธานบวกกริยาช่องหนึ่ง present continuous ก็คือประธานบวก is am หรือ are นะครับบวก verb to be บวก verb ing ไม่ขออภัยด้วย present continuous ก็คือประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing present simple ใช้ในกรณีไหนครับ ใช้ในกรณีที่เป็นบอกข้อเท็จจริงทั่วทั่วไปนะครับ หรือว่า permanent state นะครับ ภาษาอังกฤษ บอกอะไรอีกครับ บอก routine นะครับ บอกกิจวัตรประจำวัน บอกอะไรอีกครับ บอก timetable นะครับ ตารางที่แน่นอน อย่างน้อย 3 อย่างสำหรับ present simple นะครับนะ present simple ประธานบวกกริยาช่องหนึ่ง ส่วน present continuous นะครับ ใช้สำหรับเหตุการณ์ที่ action that happening in the speaking time ก็คือการกระทำนั้นๆ เกิดขึ้นในขณะที่กำลังพูดนะครับเป็น present continuous หรือเป็นรูปของ present continuous นะครับ แต่ใช้ในเหตุการณ์ในอนาคตนะครับ หรือเขาเรียกว่า the fixed arrangements in the near future นะครับ ก็คือการกำหนดคาดหมายเอาไว้ในอนาคตอันใกล้นั่นเองนะครับ นักเรียนจำภาษาอังกฤษได้ก็ยิ่งดีนะครับนะคุณครูก็เลยพยายามพูดภาษาอังกฤษด้วยสำหรับนักเรียนชั้นม.5 นะครับ เมื่อนักเรียนรู้โครงสร้างแล้วรู้หลักการใช้แล้วนะครับ ลองมาทำกันนะครับ ข้อที่ 1 ฉัน enjoy นะครับ ฉันสนุกสนาน หรือว่าชอบนะครับ enjoy เนี่ยสนุกสนานหรือชอบ ชอบในการ going shopping นะครับ ในการไปซื้อสินค้า with my friend กับเพื่อนๆ on Saturdays และ Saturday เติม s นะครับ ก็คือทุกๆวันเสาร์ ดังนั้นฉันสนุกสนานเนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็น present continuous หรือเป็น present simple ครับ ตอบ present simple นะครับ เพราะว่าสนุกสนานนี่ก็คือเป็นข้อเท็จจริงนะครับนะ ฉันสนุกสนานกับการไปช้อปปิ้งก็ใส่ enjoy เฉยๆนะครับ ประธานเป็น I กริยาห้ามเติม s นะครับนะใน present simple ตอบ enjoy ตัวนี้เฉยๆ ข้อที่ 2 ครับ the sales assistants นะครับ ก็คือพนักงานช่วยขายหรือพนักงานเซลล์นั่นเองนะครับ ให้เอาคำว่า get นะครับ มาแต่งเป็น present simple หรือ present con นะครับ The department store reading for the sales next week นักเรียนเห็นคำอะไรครับ เห็น time expression นะครับ time expression ก็คือคำที่บ่งบอกเวลาว่า next week ซึ่งแปลว่าอาทิตย์หน้า เมื่อมีคำที่ time expression ที่บ่งบอกว่ายังมาไม่ถึงแน่นอนนะครับ ประโยคนี้ต้องตอบ present continuous แต่หมายถึง the fixed arrangements at the near future นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ในอนาคตอันใกล้นะครับนะ ดังนั้น sales assistants นะครับ เป็นพหูพจน์ verb to be ก็คือ are แล้ว get นะครับก็ใส่ ing ตรงนี้ก็เติมแค่ are getting แค่นั้นเอง getting เติมตัว t 2ตัวนะครับ แต่แปลว่าจะนะครับนะ โอเคนะครับ ไปต่อข้อที่ 3 ครับข่าวจุดๆเป็นประโยคปฏิเสธ formal clothes very often แปลโดยใจความนะครับ แปลว่าข่าวนั้นนะข่าวนั้นนะครับนะไม่ใส่ชุดตามประเพณีหรือว่าชุดเป็นทางการทุกทีครับ ชุดเป็นทางการ บ่อยมากนัก ไม่ใส่บ่อยมากนักนะครับ ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับนะ เป็นข้อเท็จจริง เมื่อเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ก็เป็น present simple นะครับ present simple นะครับ ประธานบวกกริยาช่องหนึ่งนะครับ ประธานเป็นเอกพจน์นะครับนะและเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธมีกริยาช่องหนึ่งอยู่ ทฤษฎีของคุณครูอภินันท์บอกว่าในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนั้นเมื่อมีกริยาช่องหนึ่งอยู่ ให้เอา verb to do มาช่วยครับ ตรงนี้เติมอะไรครับ ก็เป็น doesn't สิครับนะ doesn't wear แล้วหลัง does หลัง did หลัง modal verb นะครับ ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น ตรงนี้ก็เลยตอบ doesn't wear หรือ does not wear จบนะ ไปข้อ4ครับ the fashion editor นะครับ ก็คือบรรณาธิการเกี่ยวกับแฟชั่นต่างๆ จุดๆๆนะครับ เป็นประโยคปฏิเสธอีกแล้วนะครับ to the snow to the show next week เห็นไหมครับ มีคำว่า next week มาแล้ว time expression ที่บ่งบอกเวลาว่ายังมาไม่ถึงให้ใช้รูปของ present continuous แต่ให้แปลว่าจะ ดังนั้น the fashion editor นะครับ ก็เป็นเอกพจน์ verb to be ที่จะตามมาก็คือ is แต่เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ก็เป็น is not หรือ isn't แล้ว go นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น going นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เติมแค่ isn't going นะครับ หรือ is not going แต่เวลาแปลแปลว่ามาจะนะครับนะ นั่นไม่ได้แปลว่ากำลังนะครับ ก็เลยแปลว่าบรรณาธิการของหนังสือแฟชั่นนั้นจะไม่ไปร่วมงานโชว์ในอาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่าหล่อนนั้นป่วย ไปต่อข้อที่ 5 ครับ what time คำว่า what time เนี่ย รู้อยู่แล้วว่าเขาถามอะไรนักเรียนก็ถาม schedule นะครับ หรือถาม timetable นะครับ ถามตาราง ที่กะเกณฑ์เอาไว้อย่างแน่นอนแล้ว นั่นคือ what time your plane นะครับ leave ก็คือ ดูคร่าวๆก็คือเครื่องบินของคุณจะออกจะทะยาน จะ ออกเดินทางหรือว่าจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า take off ขึ้นเมื่อเวลาเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อเป็นตารางที่แน่นอนก็ใช้ present simple นะครับ ประธานบวกกริยาช่องหนึ่ง ประธานก็คือ your plane นะครับ เป็นเอกพจน์ กริยาช่องหนึ่งก็คือ leave เห็นไหมครับ เมื่อไหร่เป็นประโยคคำถามคุณครูบอกว่า ถ้ามีกริยาช่องหนึ่งอยู่ให้เอา verb to do มาช่วย your plane นะครับ เป็นเอกพจน์ verb to do ที่จะมาใช้ก็คือ does ดังนั้น what time does นะครับ your plane leave นะครับกริยาช่องหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้ที่จะเติมลงไป 4คำนะครับ 1คำว่า does คำว่า your คำว่า plane และก็คำว่า leave ใส่ does เข้าไปแล้วก็ your plane leave ตรงนี้ยกมาเลย ไปข้อที่ 6 ครับผม แปลคร่าวๆว่าลูกสาวของคุณ เรียนนะครับ การออกแบบแฟชั่นที่วิทยาลัยอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่ มี time expression อยู่อีกนะครับนะ ดังนั้นประโยคนี้ง่ายเลยนะครับ มี time expression อยู่คือคำว่า now มีคำว่า now อยู่เมื่อไหร่ให้ใช้ present simple หรือ present con ครับนักเรียน present con นะครับ ดังนั้น present con ที่เป็นประโยคคำถามนะครับนะประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing your daughter นะครับ เป็นเอกพจน์ ดังนั้นใช้คู่กับ is กับเอา is ขึ้นหน้า is your daughter นะครับกริยาเติม ing ตรงนี้ก็เลยเติมเข้าไป 4 คำนะครับ ก็คือ 1คำว่า is 2คำว่า your นะครับ 3คำว่า daughter และ 4คำว่า studying นะครับ Is your daughter studying fashion design at university now? แปลว่าลูกสาวของคุณกำลังเรียน การออกแบบแฟชั่นในมหาวิทยาลัยอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่ โอเคนะครับ จบนะ ไปข้อ 5 ครับ Fill in นะครับ ให้เติมคำ relative pronoun เหล่านี้ลงไปนะครับนะทวนอีกทีหนึ่งนะครับ who ใช้เติมกับ บุคคล ซึ่งแปลว่าผู้ซึ่ง which นะครับ ใช้เติมกับ สถานที่หรือสิ่งใช้เติมกับสิ่งของนะครับ สิ่งของ หรือสัตว์ Whose นะครับใช้เติมความเป็นเจ้าของนะครับ possessive นะครับ Where นะครับใช้ขยายใช้เติม เกี่ยวกับสถานที่นะครับ when นะครับขยายหรือใช้เติมเกี่ยวกับเวลา ดังนั้นมาแปลกันเลยนะครับ นั่นก็คือ this is the college นี่คือวิทยาลัย วิทยาลัยเป็นอะไรครับ เป็นสถานที่นะครับ ดังนั้นตอบ where นะครับ Where I study fashion where แปลว่าอะไรครับ แปลว่าที่ซึ่งนะครับ นี่คือวิทยาลัยเป็นสถานที่ซึ่งฉันได้เรียนเกี่ยวกับ fashion นะครับ ข้อ2 A coat is a piece of clothing นะครับ เสื้อกันหนาวเป็น ส่วนหนึ่งของเสื้อผ้า เสื้อผ้าเป็นอะไรครับ เป็นสิ่งของ ดังนั้นตรงนี้ตอบ which นะครับนะ เมื่อกี้ตอบ where ไปแล้ว which นะครับ which you wear to keep warm in winter เสื้อผ้าเหล่านี้ซึ่งคุณสวมใส่แล้วจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นในฤดูหนาว ต่อไป moral นะครับ คุณอ่านว่า moral ก็แล้วกันนะครับนะผิดถูกขออภัยด้วย Moral is the designer นะครับ เป็นนักออกแบบ นักออกแบบแต่บังเอิญนะครับนะไม่ใช่บุคคลนะครับ ต้องดูข้างหลังด้วย ถ้าข้างหลังเป็นคำนามอย่างนี้ หมายถึงแสดงว่าเป็นเจ้าของครับ เอาคำว่า whose มาตอบนะครับนะ Whose hat นะครับ ซึ่งแปลว่าหมวกของนักออกแบบท่านนี้นะครับนะอย่าไปแปลว่าหมวกของใครนะครับ หมวกของนักออกแบบท่านนี้นะครับ ราคาแพงมากถึง 500 ปอนด์ ตอบ whose นะครับ ข้อที่4ครับ Sunday is a day นะครับ วันอาทิตย์เป็นวันนะครับ ก็คือบอกวันเวลานั่นเองก็ตอบ when นะครับ เป็นวันที่อะไรครับ when most people have a break from their daily routine วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันที่ผู้คนส่วนมากแล้วจะหยุดงานนะครับนะจากการทำงานที่ประจำรายวันนะครับนะก็คือวันอาทิตย์จะหยุดทำวันอื่น จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์หรือบางทีหยุดเสาร์ด้วย ตอบ when ครับ เหลือข้อเดียวแล้วนะครับ นั่นก็คือ Lee's father นะครับ คุณพ่อของ Lee is the person นะครับ เป็นบุคคลผู้ซึ่งครับ who ผู้ซึ่ง she relies on most ผู้ซึ่งหล่อนนั้นได้พึ่งพาอาศัยมากที่สุด ก็พึ่งพาอาศัยคุณพ่อนะครับแล้วคนเรา โอเคนะครับ ไปอีกข้อหนึ่งครับข้อ 6 ให้ match the exchange นะครับ ก็คือบทสนทนานั่นเองคำว่า exchange นะครับ ข้อหนึ่ง What are you going to wear นะครับ แปลว่าคุณจะสวมชุดอะไรนะครับ เป็นประโยค present con แต่ให้แปลว่าจะนะครับ ก็คือ be บวก going to นะครับนะให้แปลว่าจะ คุณจะสวมชุดอะไรนะครับ ให้ตอบข้อ D ครับ I am thinking of wearing a shirt ฉันกำลังคิดนะครับว่าจะสวมสูท ไปเร็วเลยนะครับ ตอบข้อ D นะ ใส่ D ลงไป ข้อที่2ครับ How about wearing your jeans? ถ้านุ่งกางเกงยีนล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ให้ตอบข้อ E ครับ They don't fit me. กางเกงยีนนั้นนะครับนะ จะไม่ฟิตคือจะไม่เข้ากันนะครับกับฉันนะครับ ตอบข้อ E นะครับ ใส่ E เข้าไปหลังเลข2ข้อที่3ครับ You look great in it. คุณสวมชุดแบบนั้นแล้วดูดีมาก ๆ นะ ตอบข้อ A ครับ I will wear that then. เมื่อคุณยออย่างนี้นะครับนะว่าฉันสวมชุดแบบนั้นและดูดี เดี๋ยวฉันจะไปสวมตอนนี้เลยแปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ I will wear that then. ใส่ข้อ A เข้าไปหลังเลข 3 ข้อ 4 ครับ Don't you think it's a bit casual? คุณไม่ได้คิดว่ามันเป็นฟรีสไตล์หรือว่าเป็น private นิดหนึ่งใช่หรือไม่ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ใส่ข้อ 4 นะครับ คุณไม่ได้คิดนะครับว่ามันดูแล้วเป็นฟรีสไตล์หรือมันเป็นprivate ไปนิดหนึ่งนะครับนะเป็นการใส่ชุดธรรมดาเรียบง่ายไปนิดหนึ่ง คุณไม่ได้คิดใช่ไหม ก็ตอบข้อ B นะครับ I prefer ไม่ใช่ตอบข้อ C นะครับ คือ maybe you are right. โอเค คุณอาจจะพูดถูก ตรงแดงออกแล้ว โอเค คุณอาจจะพูดถูกนะครับ Maybe you are right. เอาพยัญชนะ C ไปใส่หลังเลข 4 แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดข้อที่ 5 นะครับ How about this blue tie? เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าผูกไทสีน้ำเงินนี้ ก็เหลือข้อ B ตัวเดียวนะครับ I prefer the gray one. ไม่นะ ฉันชอบไทสีเทามากกว่า เอาข้อ B มาใส่หลังเลข 5 โอเคนะครับ วันนี้จบหน้าที่ 11 คุณครูขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ และเดี๋ยวค่อยมาต่อกันหน้าที่ 12 13 14 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะคุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้า 14 นะครับ วันนี้ขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ